บทสวดที่ส4บ่ทสวดมหาสมัยสวดเอวัเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสักเกยสวิหารเิกเปยราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโุสังเคนัสติงปัญจมัตเตหิภิโุสเตหิเสัเพหิเฮวาหันเตห์เทัหิจะโลกธาตุหิเเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนเตภะคะวันตังทัศนายาภิโคสังขันจะ อาตะโกจะตุนังสุทาวาสกายิกานางเทวานังเอตตาทโหเสอายังโคภะคะวาสเกสุวิหารเตียกปิีระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโคสังเขนะสติงปัญจมัตเตหิภิขุสเตหิสเเหิวารหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยฟุเยนสนิปติตาหุนติภควันตังทศนายพิกขุสังขันจะยานูนามยมปีเยนภควาเตนุปะสังกเมยามาุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาคาท้าภเสยามาเตอธโคตาเทวตาเสยยธาปีนามาภราวาภุริโสสมัญชิตังวา อหังวสะเรยยปสาริตังวาภังสมิชเยยเอวเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตอะทุระหังสุอะทะโกตาเทวะตาภะคะวันตังอภิวาเทตะวาเอกะมันตังอะทังสุเอกมันตังติฏะโกเอกาเทวาภะคะวะโต สันติเกออิมังคาทั้งอภาสีมหาสัมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคาตาคาตัมมะหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะปาราชิตาสังขันตีอธะขวะปาราเทวตาภควาโตสันติเกอมังคาทั้งอภาสีตราตาภิโวสมา อหัางสุกิตังอัตโนจูกามังสุสารทีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรคันติปันธิตาติอัตโกอัปราชธีวตาพระขวันโตสันติเกมังคาทังอภาสีเขตวาคิรังเขตวาผลีคังอินทักขิรังโอหะโอหะจามเมชาเตจรันติสุทาวิมารา จักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาตีอัตโคอปาราเทวตาภะวโตสันติเกมังคาทั้งภาสีเยเจกีพุทธังสารนังคตาเสนาเตียขมิสันติอปายภูมิงปหายานุสังเทหังเทวกายังปริภูรสันติเต อาตะโคภควาพิกุอมันเตสีเยปุเยนะพิกเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหอนเตภคะตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขันใจเยปิเตภิกขเวอหิฮสุงอตีตมตานังอรหันตัวสมาสัมพุทธาเตสัมผีภควันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสนิปติตา ahi สุงเสยธาปาิไมยหังเอตารหิเยปิเตภิกเวอภวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระขวันตานังเอตตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมยหังเอตารหิอาจิคิสามีภิกเวเทวตากายะ กายานังนามานิกิตติสามมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอเตเอตาทะวจ่า तिलोकमुक सामी यथ पुमा तथा सिता ये सीता खिरी खापरा मही समाहिता पुथु सिंहा वलिन लो मह सा सांथा तमन सा सुथा विप्रसन्ना विलापीय पंच सते यथ्वा वने कपिल तथा तो मत रते Dewa kaya bikenta te wichana tabikowo, Te ja'a tapamakarung sutawa putasasasenang, Te sampatu rahujanang, Amanusana tasenang apeke, Sata matakung sahatsang, Ata sataring satang yeke sahatsanang, นันแต่มาทักขุงทิสาสภาพุทธาหูตันจ่าสพังอภิญญายะว่าวะกิตวานะจะขุมมาแต่ตัอมันตยิสศัทธาสาวกเกสาสนีระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกขะวเยโวหังกิตยิสามีกิราหิอนุปภัสโซ ัตตาสหัสสาวยขาพุทมากับปีละวัตวาอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยสัตสีโนโมทมมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางชาสหัสสาหิมาวตายคขานันตะวันีนอยทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยสัตสีโนโมทมมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนาง สาตตาขีรติสหัสยาคานันตะวณีนอิทิมันโตชิติมันโตวณะวันโตยัสสีโนมวันธรรมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิติวะนางอิเจเตโสระสหัสายาคานันตะวณีนอิทิมันโตชิติมันโตวณะวันโตยัสสีโนมวันธรรมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิติวะนางเปสามิตาปัญจสัตตายาคานันตะวณีนอิทิมันโตชิติมันโตวณะวันโตยัสสีโน โอนธามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสานิเวสานังพิญโยนังสัตตาสหสังยคานังปายิรูปัสสาติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวะนังปุริมันจติสังราชาตตาระโทปัสสติกันทัพานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตปิตาสะพะหโวิหินทนามามหาภลาที่มันโตชติมันโตวันหนาวันโตยัสสินโมน์มานาพิกขมุงพิกูนางสมิจริงว่านังถ้าขีนันจัติสร้างราชาวิรุณราหูตัดสาษาสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตาสะพะหวิหินทนามามหาพลา อิทิมนโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมรทมามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางทักขีนันจที่สร้างราชาวิรุณราหตตัสภะษาสติกุมพันธานังอาิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปิตัสภะหาโวินธนามามหาพลา อิติมันโตชุติมันโตอณาวันโตยัสสีโนโมนธมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังปัจิมันจัติสังราชาวิรูปคป่ภาาสตินคานังอธิปฏิมหาราชายัสสีโสกุตาปิตสภพะหะโวินทนามามหาภาไยทิมันโตชุติมันโตอณาวันโตยัสสีโนมนธมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง การัดที่สร้างราชากุเวรโรตปัสาสตย์ยังคานังอธิปฏิมหาราชายเสสสิโซ่ปุตาิีตสัะหะววอินทามะมหภาลไยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนมวนธรรมนาพิกามุงพิกูนังสมิงจิงวะนางอุตารันจติที่สร้างราชากุเวรโรตาปัสาสติ ยักานังอธิปติมหาราชายยสสิโสพุตตปิตาสักพังหงอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชิติมันโตณวันโตยสสิโนมวันธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิงวะนังปุริมะทิสังทตาระโททักขีเนนวิรุณหโกปัจิเมนปัจิเมนณวิรูปะโกภูเวโรตรังทิสังจัตตารุเต หาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัทันละมานาทังสุวันิกปิละวัฒเวเตสังมายามิโนทาสาคูวัญจานิกาสถามายาคุเตนทุเวเตียนทุวิภูจะวิภูโตสาหะกันทนกมเสตโทจะกินุขันโทนิขันโทจะปนาโท ปมัญโยจะเทวสูตจะมาตเลจิตาเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพอากูปัญจสิโคเจวติมภโรสุริยวัชชะเอเตจันเยจาราชาโนกันธภาสหราชพโมัธมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวานังอาาคูนภาสานาคาเวสาลาสหตชกากรรมพลัตา เพลสะตระกูลปายคาสหะยาติพิยามุนาทตระท่าจักกุณาญาสัสีโนเอราวันโอมหานาโอโสปะคะสมิติงวะนังเยนาคราชสหสหารันติทิพติชาปักขิวิสุทธะจักกูเวหาญาสเด วนามะจะปตะาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตานาคราชานามาสีสุปันนาตัวเขมมะกาสีพุทโธสันนะหิวาจาหิอุปวะหิยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสูพุทธังจิตาวชิระหัตเธนะ สมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสติทิมโตยสัชโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาซาเวปจิติสุจิตจักปะหาราโทนมุจิสหัสตันจากผลิปุตานังสัพเพวโรเวโรจานามกาสนหิวาพริงเซนางลาหุพัธมาปูขมง สมโยธานีพัฒนเทพิกูนางสมิติงวานังอาโปจเทวาปทวีจเตโชวายยตธาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวยสาสิโน ทศิเตทัศธากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวอนาวันโตยัสสิโนมุนธามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวะสหายีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุระิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุระิตานักขตานิปุรกิตว่า อาคูมันทวะลาหกาวัสหูนังวัสสวุเสโธสากุปะคาภูเรนทัตโททัศเสเตทัสสะธากายะสัพเพนานัตตะวะนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสศิโนมรธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวะนังอาทาคูสหภูเทวาชาลามะเกศศิขาริวะอริธกะ จารุชาจอุมะภูภานิพาสสโนวารุณาสหธรรมะอจุตาจาอนิชกาสุรยารุจิราคูอาคูวาสวาเนศสีโนทศเสตทศสตากายาสเปรานตวานิโนทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนมวันธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมีติงวะนัง ตมานามหาสัมมานามนุสสัมมนุสุตตมาคิตาปัทุสิกาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาตาคูหารโยเทวายเจจโรหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสิโนทัสสเตทัสทากายาสเพนานตาวนิโนอิทิปันตชุติมันโตุวนาวันตยสสิโนมวันธมานาพิกามงพิกูนังสมิตจิงวานัง กากรุมห์รุนาคูเวคณาสสะาโอทาตขยหยปะโมฆาคูเทวาวิจคาขณาสัทธามมตตาหราคชามิสกาจายสสีโนฐานายังอาคาปชุนโยทิสา อาภิวาสติทัศเตีทัศสั t า a, a no g ส y a เพนานัตตะวณีน้อิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสสีโนมลทัมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมียาตุสิตายามากตะกาจายัสสสีโนสัมพิตาธากาลาเสธาโชติมนามมะจาราสวานิมมารติโนอาคูอาธาคูปะนิม มิตาท่เสตท่าสทธากายาสเพนานตาวนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิสนโนมณ์ธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิจริงว่านางสัทธีติเทวานิกายาสเพนานตาวนีโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสาธิสาสาหะปะบุถะชาติมะกเครังโอคาตินะามะ นาสวังทักเกโมคาตรังนาคังจันทังว่าสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจ่ปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารุติโสจะาสุปะคะสมิติงวะนังสหัสสะพรามโลกานังมหาพรามาพิติตาติอุปานโนชุติมันโตพิสมากายโย ยสศสิโสทเสรษอิสราคูปัจเวปเจกาวะสวัตติโนเตสัจามัชตัวคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมาราเสนาภิกันตามมมาราเสนาภิกามีปะสะกันนาหัสามันทียัง เอธะคันนาหัตถะพันธะราเคนาพันธมัตตัวสมัญตาปริวารรธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถาะมหาเสนโอคะณะหาเสนังอเปสายะปานินาตาละมหัจจะสลังอันกัตตวานเพร่วังยะธาปุพุสโกมีโกธานายนโตปวิดจุโก

วิตราเขหิปการมุงเนสงูมัมปีอินชายุงสภเวิชิตาสังขามาพยายาตีตายสัสิโนโมทันเตสหภูเตหิสาวเกเถเชนีสุตาติมงคลจักรวาลใหญ่สิริติสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตา ุญญาคิการะสะสัพพันตรายนิวารณะสมัตถะสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวัตติงสัมมหาปุริสะลักขณะนุภาเวนะอสีเยอสีตะยานุภยัญชนะนุภาเวนะอัตถุตะสะตมัง กะลานุภาเวนะชาพันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัศาปารามิตานุภาเวนะทัศาอุปปารามิตานุภาเวนะทัศาปารามัตตาปารามิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสาธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัังคิกะมัคคานุภาเวนะอัถะสมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญาณุภาเวนะจตุสัจญาณุภาเวนะทัสสะ Kala yana nupawena wena Sapan yana nupa wena. Meta karuna Mutita ubeka Nupa wena Sapa perita nupawena Rata nataya Sarana nupawena Tuihang sapa roka So kupatawanu Tuka to mana supaya Sawina santu Sapa antaraya piwina santu สัพพะสังกปาตุยหังสมีชนตุทีขายุตตาตุยหังโหตุสตาวัสสีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัพพะตวนะภูมิคังคามะหะสมุทธารักขกาเทวตา ัทธาตุมเหอนุรักขันตุผวตุสาพะมังขารังละคันตุสาปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีผวันตุเตผวตุสาพะมังขารังละคันตุสาปเทวตาสัพพธุทมานุภาเวนะสัทธาโสตีผวันตุเตผวตุสาพะมังขารังละคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตี Awan tute, na kataya kaputanang tanang papa kaha, ni warana paritas sanu hawena, hanta wate sang batawe na kataya ka, puta nang papa warana, paritas sanu hawena hanta wate sang batawe warana parit, paritas sanu hawena hanta เตสังอุปัทเทเวสาธุปัตเีกระรัตคาถาอติตังนานาวาคาเมยานัปติกังเขนาคาตังยะทาติตามีนันตังอปัตตัญจะอนาคาตังปัจจุปันนันจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังคุปังตังวิทาจะนุพะรูหยวัตอเชวะจจิจมาตัปปังโกชัญามระนังสุเวนะหิโนสังฆารันเทนะมหเสนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิง อโหระตามัตตันทิตังตั้งเวพัตเทกะรัตโตติสันตุอจิคเตมุนีเตอภินหาปเจเวกนับป่าธาจาราธรรมโมมเหฉลังอนัตติตัวพญาธิธรรมโมมเหพยาธิงอนัตติตัวมรณะธรรมโมมเหมรณังอนัตติตัวสัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาพาวโววินาพาวะวกัมมะสโกมะหิกัมมะทายาทูกัมมะโยนิกัมมะพันทุกัมมะปฏิสารโนยังกัมมะกะริสามีกะละยานังวาปะปังวาตัสาทายาทูพวิวิามี ඒ ວັງອໍາເຮເຮອພິັນຮັງປັດຈະເວກຕັພັງ